กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับเนาะมาพอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมประจำภาคบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับทุกท่านครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ในประเทศไทยนะครับผม เอ ไอ ที่เพิ่นอยู่ทั้งต่างประเทศนะครับผมทุกทุกประเทศทั่วโลกครับผมที่แวะเข้ามาให้กำลังใจช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองเด้อครับผมเข้ามาแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นำนะครับเนาะและก็ฝากเบิ่งโฆษณานำแน่เด้อพี่น้องครับผมอ่ะพี่น้องครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมกสิมาเว้าเรื่องของอ่า บอสโจนะครับบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ พี่น้องได้สังเกตเบิ่งบ่ครับผมพี่น้องได้เข้าไปติดตามนะฮะช่องอ่า เพจอ่าเพจเพิ่นบ่ได้เข้าไปติดตาม Facebook ส่วนตัวของเพิ่นบ่นะครับเนาะช่องนะฮะอ่าของบอสโจนี่แหละนะครับผมนะผมคนหนึ่งกะ เบิ่งอยู่ในหันตลอดนะครับผมแล้วก็ติดตามมาโดนแล้วนะครับผมช่วงหลังๆมานี่นะครับเนาะทางด้านของบอสโจนะฮะสิมักโพสนะครับผมอ่าสิมักโพสแปลกๆอยู่ดอกแล้วก็โพสรัวๆนะครับเนาะในส่วนของข้อความที่เพิ่นโพสต่างๆนะครับข้อความก่อนหน้านี้พี่น้องครับหลายๆท่านก็อาจสิสะดุ้งอยู่คือกันเนาะครับเนาะบ่ว่าบ่บ่บ่แม่นว่าจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสะดุ้งดอกนะศิลปินในวงผู้ลางคนก็อาจสิสะดุ้งก็ได้เนาะสำหรับโพสต์โพสต์นี้ของบอสโจนะครับเนาะวังอ่าประมาณ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ล่ะเพิ่นโพสต์ไว้ว่าปีหน้านะครับหมายถึงฤดูกาลหน้านะสงสัยนะครับผมสิล่ำจำปาหนึ่งต้นนะเพราะว่าสามต้นลางานดูนะฝากถึงลูกๆทุกๆคนนะครับปีหน้าพอสิให้บทโดดเด่นเฉพาะคนที่มีระเบียบวินัยในการเหตุการณ์เหตุงานในการรับผิดชอบต่องานจริงๆบางคนมีแต่อยากโดดเด่นอยากดัง นะครับผมอยากโด่งดังนะครับผมอ่าอยากร้องนะครับอยากเต้ยเพลงนั้นเพลงนี้เบิ่งเจ้าของแน่นะฮะทั้งเอาน้ำเมา นะฮะน้ำนา ล่างานกาดูโซเชียลกับบ่อยากโพสต์ซอยงานทางวงเฮ็ดงานกับพ่อลูกลวก สิเอามาไล่มาแต่ไส พอกะเบิง เอฟ ซี เพิ่นกะเบิงอยู่แหมนะครับนี่คือโพสต์ก่อนหน้านั้นเนาะครับเนาะที่บอสโจเพิ่นอ่าสื่อออกมานะครับผมห้วยพี่น้อง บ่แม่นแต่ผมตัวเนาะ อ่าที่มักดื่มมักดริงก์นะครับเนาะ หมอลำเพิ่นก็ดื่มเพิ่นก็ดิ่งคือกันบ่พี่น้องครับผมอ่ะจักสิถือไผล่ะบ่ฮู้อันนี้ทางด้านของบอสโจเพิ่นได้โพสต์ขึ้นมาในลักษณะจังซั่นเนาะแล้วก็บัดทีเนี่ยมันก็สิมีโพสต์ต่อมาเด้พี่น้อง
หรือว่าจะ
<coughs> นะฮะมันก็สิมีโพสต์ต่อมานะครับผมเป็นระยะระยะนะครับเนาะนะฮะจะปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมพร้อมจะเข้าสู่ฤดูใหม่อย่างสดใส นะครับใครจะอยู่ใครจะไป นะครับใครจะลงใครจะมาใหม่ใครจะปังไผสิโดดฮ้านใครจะฉีกสัญญาใครจะผิดวาจา ใครจะทำถูกตามฮีตตามครองตามครรลองคองธรรมต่างๆใครจะฝ่าฝืนกฎระเบียบคำพูดผิดคำสัญญาจับตาดูให้ดี นะฮะ แล้วเพิ่นก็บอกว่านี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับอยู่ในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่ในขณะนี้พี่น้องครับผมนะฮะแล้วก็นะฮะโพสต์ต่อมาแบบเนี้ย <coughs> โพสต์ต่อมาวังสองมือวังหันนะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าก่อนจะอยู่ยาว นะครับอยู่ให้ได้ก่อน คำพูดนี้ผมมักจะพูดเสมอกับป๋าผมรู้ว่าป๋ารักผมผมรักป๋านะครับป๋ามดอยู่ไหนจุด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 โอ๊ยป๋ามดอยู่ยาวเพิ่นว่าแล้วก็ใส่วงเล็บยาวเป็นตะเบิงนะครับปิดวงเล็บไว้เนาะอันนี้ก็โพสต์ก่อนนะฮะประมาณสองหมื่นที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ยังมีอีกโพสต์หนึ่งที่พี่น้องกับผมสองหมื่นที่ผ่านมาว่าหันคือกันเนาะครับเนาะนะฮะกะใส่พื้น background นี้ออกออกสีแบบอ่า สีอ่า ชมพูอมส้มนะครับเนาะนะครับอีกประโยคนึงเพิ่นบอกว่า สายน้ำเปลี่ยนใจปลานะครับแล้วก็มีพอเป็นพี่น้อง เอฟ ซี มากดไลค์นะครับผมอู้ เจ็ดพัน กว่านะครับเนาะคอมเมนต์อีกห้าร้อยสี่สิบเจ็ดข้อความและก็แชร์อีกสิบเอ็ดเทื่อพี่น้องครับผมนะฮะจักเพิ่นสิสื่อความหมายว่าจังไดล่ะจักเพิ่นสิเว้าใส่ผู้ใดล่ะในวงนะครับเนาะแต่อย่างน้อยๆผมคิดว่านะครับบอสโจยมนินทร์เนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงโพสต์ทั้งทีนะครับเนาะนะลูกๆในวงกะผู้ลังคนนะครับก็อาจสิสะดุ้งเฮือกอยู่นะครับผม <laughs> บ่จักล่ะเนาะอ่ะแล้วก็นะครับวางสองมือวางหันคือกันโพสต์ต่อเนื่องอีกพี่น้องครับผมตัวโลด ถ้าตัวแล้วจะเลื่อนไปนา หัวหน้าวงนี่แฮงโง่โง่เพิ่นว่า อันนี้ นะฮะ กับบ่ฮู้คือกันอีกแล้วพี่น้องว่าสื่อฮอดไผแต่ก็คือสิสื่อถึงอ่าลูกๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นหั่นล่ะเนาะนะฮะ ก็เข้าใจนะครับผม เข้าใจ ในหน้าที่บทบาทหน้าที่ของบอสโจเด้พี่น้อง <coughs> เป็นหยังจังว่าจังซั่น เพิ่นเป็นหัวหน้าวง นะครับเนาะทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เพิ่นดูแลเบิด นะครับเพิ่นเป็นคนจัดสรรจัดการเบิด นะครับผมมีเรื่องเล่าอันใดเพิ่นก็เป็นคนแก้ปัญหาให้ หรือ นะครับลูกๆในวงนะครับเนาะสร้างปัญหาปัญหาต่างๆจังใดเพิ่นก็เป็นคนเคลียร์ให้ นะครับเนาะอ่าลูกๆหลานๆที่เพิ่นเบิ่งแล้ว มีพัฒนาการ นะเพิ่นก็พร้อมที่สิออกเพลงให้ก็ญ้อนว่าเพิ่นเป็นเจ้าของวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะ ถ้าเพิ่นบ่ถ้าเพิ่นบ่ผิดสังเกต ถ้าบ่มีเรื่องโน่นนี่นั่นหนึ่ง สอง สามมาเข้าหูเพิ่นเพิ่นก็บ่โพสต์ดอกผมว่าพี่น้องแม่นความคือผมว่าบ่ครับผมนะฮะเอา โพสต์ต่อมานะครับผมหนึ่งวันที่ผ่านมา ปิดฤดูกาลสาวน้อย นะครับผมอันนี้บ่บ่ได้เกี่ยวกับดามงดราม่าหรือว่าแซะผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันใกล้สิปิดฤดูกาลเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะปิดอ่าปิดฤดูกาลปีนี้กับวันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะเป็นโพสต์ว่าปิดฤดูกาลสาวน้อยนะร่วมสร้างห้องน้ำวัดด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะครับได้บุญหลายๆนะครับเต้ยลาจบแห่ทอดถวายเลยเพิ่นว่านะฝากอันนี้ก็ฝากถึงนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับเนาะที่อยากสิร่วมนะครับผมทำบุญนะครับเนาะสร้างห้องน้ำให้วัดนะกะอ่ะ มันก็สิมีช่องทางของเพิ่นอยู่หั่นล่ะพี่น้องครับผมกะติดต่อไปบริจาคกันเนาะหรือนะครับผมในช่วงอ่ามื้อปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน นะครับ อยากไปม่วนหน้าฮ้าน นะครับเนาะอยากไปฟ้อนหวานๆอยู่ด้านหน้าเวทีอยากไปมอบมาหลอกมาไล่นะครับให้กับน้องอุ๋งอิงนะครับน้องบอมแบมหรือว่าจะเป็นศิลปินทุกคนในวงก็ไปม่วนนำกันได้ตอนนี้ผมกำลังปรึกษาทั้งทีมงานอยู่ครับผมเอาว่าผมอยากไปปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้แห้งๆนะครับเนาะอาจังได๋กะยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้กะให้ฟ้าเปิดนะพี่น้องเนาะให้ฟ้าเปิดให้ยามมีฝนนะครับเนาะเออมันสิได้ม่วนนะครับเนาะทั้งทีมงานหมอหลองหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็สิได้โชว์แสดงให้เฮาเบิ่งเต็มที่บัดคนไปเชียร์ไปชมไปให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าหน้างานมื้อปิดฤดูกาลเฮาก็สิได้ม่วนฟ้อนหวานๆหน้าฮ้านใส่กันแบบบ่ต้องลุยขี้ตมบ่ต้องลุยฟ้าลุยฝนแม่นบ่พี่น้องครับผมอ่าอันนี้ผ่านไปเนาะยังมีอีกพี่น้องครับผมนะฮะอ่าหนึ่งวันที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับบอสโจเพิ่นโพสต์ว่าที่ผมสำเร็จมาหลายๆอย่างเพราะผมเป็นคนชัดเจน ตรงไปตรงมา และจริงใจ นะครับอันนี้ก็ที่สื่อถึงนะครับเนาะอ่าสื่อถึงอัน อาอาจสิบ่ได้สื่อถึงถึงไผดอกก็แค่อาจสิเป็นประโยคบอกเล่าที่อยากสิบอกลูกๆในวงเพิ่นนั่นล่ะเนาะครับเนาะว่าเออถ้าอยากประสบความสำเร็จเนี่ยก็ให้เป็นคนชัดเจนนะครับถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ให้เป็นคนตรงไปตรงมานะครับและที่สำคัญให้จริงใจต่อกันนำนะครับเนาะอ่าแล้วก็ อีกโพสต์นะครับเนาะของหนึ่งวันที่ผ่านมาเหลี่ยมกับใครเหลี่ยมได้ อย่าเหลี่ยมกับผู้มีพระคุณมันเจริญยาก นั่นพี่น้องเห็นบ่ล่ะ คือจังผมบอกผมว่าบางหันละว่าคนที่เป็นผู้บริหารวงนะครับผม เพิ่นก็ฮู้เบิดละว่าลูกวงเพิ่นเป็นจังได๋แน่นะครับผมข่าวเป็นจังนั้นจังซี่นะครับเนาะมันก็มาถึงหูเพิ่นจนได้คือเก่าหั่นล่ะนะครับจังได๋ก็อืม อยากเจริญนะครับเนาะ ก็อย่าเหลี่ยมกับผู้มีพระคุณครับผมนะสรุปง่ายๆนะครับแล้วก็หนึ่งวันที่ผ่านมาเช่นเดียวกันโพสต์ว่าบอสโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงโพสต์ว่าทัศนคติสำคัญกว่าพรสวรรค์อืมการคิดนะครับผมการคิดดีทำดีเนี่ยสำคัญกว่าพรสวรรค์นั่นเองสรุปง่ายๆเนาะนะอาจจะสื่อถึงนะครับลูกๆอยู่ในวงของเพิ่นนั่นแหละแล้วก็วังอ่าสิบสาม สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมากับโพสต์อีกสั้นๆงองูสระอึดอเด็ก อ่านว่างึดนะครับผม <laughs> อ่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับเนาะนะครับจากอ่า YouTube นะครับเนาะของบอสโจยมนินทร์นะครับเนาะที่ผมเอามาอ่าเล่าข่าวข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันเนาะเพราะว่ามันก็ใกล้สิปิดฤดูกาลแล้วเรื่องปวดหัวต่างๆก็สิเริ่มเกิดขึ้นแน่หรือว่าจังใดนะครับเนาะจังใดก็ขอเป็นกำลังใจครับผมช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองช่องน้อยๆนะครับเนาะขอเป็นกำลังใจให้กับบอสโจนะครับผมยมนินทร์ขอเป็นกำลังใจให้กับนะครับผมศิลปินทุกๆท่านที่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับดีไม่ดีปิดฤดูกาลนี้ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมอ่ะยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับเนาะผมอาจจะได้ไปฟ้อนหวานๆนะครับเนาะอยู่หน้าหานเวทีนะครับมือปิดฤดูกาลสาวน้อยก็ได้นะครับผม พี่น้องครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ปิดฤดูกาลแล้วนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยทางด้านของหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ยังอ่อนทั่วอยู่ทั้งภาคกลางภาคตะวันออกนะครับเนาะนะฮะมื้อนี้ครับผม ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะเพิ่นไปทำการแสดงนะครับอยู่พัทยาสายสามลานป่าเกื้ออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับเนาะในส่วนของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับทำการแสดงอยู่ที่ตลาดจัมโบ้นะครับถนนเลียบคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีและวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองแก้วตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมอาผู้ใดอยู่ตามพื้นที่ใดไกลพื้นที่ใดก็ไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจนะครับเนาะหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงใดเด้อครับผมอ่ะตอนนี้หมดเวลาเวลาแล้วครับสำหรับ คลิปคลิปนี้นะครับเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องนะกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่นะครับฝากเบิ่งโฆษณาให้น้ำนะครับหรือผู้ใดที่ใจดีอยากสนับสนุนช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองผ่าน Super Thanks นะครับผมกระจัดให้ได้ในอากระจัดให้ได้เด้อครับผมพอกันไม่คลิปต่อไปนะครับจากช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ